สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะพามาทำเมนูไข่ครอบ เป็นอาหารยอดนิยมของทางจังหวัดสงขลารสชาติอร่อย วิธีทำก็ง่าย ใครจะทำกินหรือทำขายก็ได้ ไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับ ไข่เป็ด 30 ฟอง เกลือป่น 220 กรัม น้ำเปล่า 2 ลิตร เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เราเตรียมกระมังที่ใส่น้ำเปล่า 2 ลิตรมา แล้วใส่เกลือป่นลงไป 220 กรัม คนให้เกลือป่นละลาย พอเกลือป่นละลายดีแล้วให้เราพักไว้ก่อน นำไข่เป็ดมาได้เลยครับ ในส่วนของไข่เป็ดถ้าเปลือกของเขาเปื้อนให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้แจ็คล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้เราตอกไข่เป็ดออกมาให้หมดทั้ง 30 ฟอง วิธีการตอกก็ให้เราตอกช่วงนี้นะครับ ใช้ช้อนเคาะๆแบบนี้นะครับ พอตอกเสร็จก็เทไข่ลงไปได้เลยครับ ระวังนะครับอย่าให้ไข่แดงเขาแตก สาเหตุที่ตอกแบบนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเก็บเปลือกไข่ไว้ใช้นะครับ พอตอกไข่ออกมาทั้งหมดแล้วให้เรานำกระมังน้ำเกลือมาได้เลยครับ แล้วให้เราทำการคัดเอาแต่ไข่แดง พอเจอตาไข่แบบนี้ให้เราจิกออกด้วยนะครับ แล้วนำไข่แดงลงไปแช่ในน้ำเกลือ ส่วนคนที่มีคำถามว่าไข่ไก่ทำได้ไหม ไข่ไก่ทำได้นะครับ แต่ว่าไข่แดงของเขาจะมีความอ่อน และก็ไม่มันเท่าไข่เป็ดครับ เพราะฉะนั้นไข่เป็ดทำจะอร่อยกว่า พอเราแยกไข่เสร็จแล้วก็ให้เราแช่ไข่แดงไว้ในน้ำเกลือแบบนี้เป็นเวลา1 ชั่วโมงครึ่ง ส่วนไข่ขาวนำไปทำเมนูอื่นได้เลยครับ เราจะใช้ช่วงเวลานี้มาล้างและตัดแต่งเปลือกไข่กันครับ เปลือกไข่ที่เรากระเทาะออกมาเมื่อกี้นี้ ก็ให้เรานำมาแช่ในน้ำเปล่าแบบนี้ ล้างทำความสะอาดด้านในให้เรียบร้อยไม่ให้มีเมือกไข่ขาว พอล้างเสร็จก็ให้เราตัดแต่งเปลือกไข่ ตัดให้เหลือ3 ใน 4 ส่วนของเปลือกไข่แบบนี้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมด พอเราล้างและตัดแต่งเรียบร้อยแล้วก็นำไปผึ่งลมให้แห้ง ตอนนี้แจ็คก็ได้แช่ไข่แดงครบ1 ชั่วโมงครึ่งแล้ว ให้เรานำมาใส่ในเปลือกไข่ได้เลย เอียงเปลือกไข่แบบนี้นะครับ แล้วก็ช้อนไข่แดงขึ้นมา ไข่แดงจะมีลักษณะแข็งขึ้นมานะครับ จะไม่นิ่มเหมือนเดิม เอียงไว้แบบนี้ แล้วก็หยอดเข้าไปได้เลย แบบนี้นะครับ แล้วก็เทๆออกมานิดนึง เอาอีกลูกขึ้นมาได้เลยครับ แล้วก็หยอดเข้าไป แบบนี้ครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ พอเรากรอกไข่ทั้งหมดแล้วจะได้แบบนี้นะครับให้เราเตรียมถ้วยขนมถ้วยฟูมาด้วย วางเปลือกไข่ลงไปเขาจะได้ตั้งได้นะครับ นี่ครับลักษณะเขาจะเป็นไข่แฝดแบบนี้เอาวางไว้ในซึ้งได้เลยแล้วให้เราพักไข่ไว้แบบนี้เป็นเวลา1ชั่วโมง ครบ1ชั่วโมงแล้วมาดูไข่กันครับ ไข่ของเราก็จะขึ้นเงาแบบนี้นะครับแล้วก็มีความแห้งตึงขึ้นมา เดี๋ยวนำไปนึ่งกันได้เลยครับ แจ็คก็ได้ตั้งหม้อน้ำไว้แล้วนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วให้เราลดไฟลงเป็นไฟกลาง นำไข่ขึ้นนึ่งได้เลยครับ แล้วปิดฝา นึ่งเป็นเวลา7นาที ครบ7นาทีแล้วให้เราปิดแก๊สได้เลยเปิดฝาครับ โอ้โห สีสันยกลงได้เลยครับ พอไข่เริ่มเย็นตัวแล้วมาแกะชิมกันดูครับ นี่นะครับ แกะได้เลยครับ ยังอุ่นๆร้อน <laughs> ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลยนะครับ เนื้อของไข่มีความกระด้างนะครับมีความแข็งๆนิดๆดูด้านในนะครับ โอ้โห เป็นยางตูมนะครับด้านในทานกับน้ำพริกหรือแกงเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวชิมดูครับ นี่ครับ มีความเป็นยางตูม รสชาติมันเค็มอร่อยครับอย่างที่บอกนะครับทานกับน้ำพริกอร่อยมากๆทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับจะทำกินหรือทำขายก็ได้ อร่อยมากๆเลยครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ